เจ้าอยากให้ย้ายออก
เอ้า
ของเฮาผัดเฮือนก็ยังบ่ได้แล้วเนาะบ่มีเงินเด้เฮาก็อดเอาหมู่เว้าใส่ก็
อ๋อหมู่เว้าใส่ว่ายามใดสิกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องกันเนาะเปิดภาพมากะอยู่กับโครงเฮือนซานหลังนี้พี่น้องกันเนาะพอดีว่าจักแม่นครอบครัวใดพี่น้องเอ้ยพอดีบ่ย่างอ่าย่างผ่านมาพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ในรถเห็นทางบอดี้เพิ่นพาอันสัมภาษณ์อยู่พี่น้องเอ้ยเห็นเล่าห้องเล่าให้เนาะเป็นเรื่องราวแล้วเป็นใดๆคือว่าอ่าอาศัยไปอยู่โรงเรียนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอาศัยอยู่โรงเรียนแบบ อ่ะเดี๋ยวไปถามแล้วอีกที่พี่น้องยังยังอันเรื่องรายละเอียดกันยังบ่ฮู้พี่น้องก็ก็น่าสิมีแนวทุกข์ใจอยู่แหละพี่น้องเอ้ยคือจังเอ่อจนห้องจนให้น้ำตาหลั่งไหลเนาะพี่น้องเนาะไปะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมเนาะแต่ก่อนอื่นก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อฝากซอยกดไลค์กดแชร์คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมกันเด้อพี่น้องเอ้ยโดยสบายดี
ว้าวโดย
โดย
สบายดีปะเนา
โดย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 
โดย
อ่าอ๋อเฮือนซานหลังนี้คักเนาะ
หืมเออคักอยู่แต่ว่ามันอันนี้บ่
แม่น
มันคักแล้วไม่แล้วคักครับเสาก็เป็นเหลี่ยม
กบอย่างดีเออบ่ได้กบเนาะบ่ได้กบพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็โอเคอยู่
งามงามเป็นเหลี่ยมคักอยู่ แต่ว่ามีแต่ว่ามันบ่คักเพราะว่ามันบ่มีหลังคาแหล้ว
โดย
มีส่ำนี้แล้วอะ
เอ่อ
เจ้าบ่เห็นบ่เราให้กินนี่
นั่นแหละข้อยจังว่า โอ้ คือสิเป็นทุกข์ใจอยู่นะแบบอ่าแบบใดพี่น้องแบบ
อืม
เพื่อเอาไปอาศัยอยู่โรงเรียนร้างเนาะ
อันเด้
อื
โรงเรียนโรงเรียนเก่าแม่นโรงเรียนร้าง
ม โดยโดยมีแต่ว่าบ่ถามบ่บ่ดีปานดอกเนาะเดี๋ยวไปถามมันทางเพิ่นเองเลยก็ได้เนาะที่ไปที่มา
อืมเจ้าเจ้า
เอ่อมีความ
ไปถามเลาเบิ่ง
โดย
ถามไถ่เลาเบิ่ง
มีความมีหยังในใจอยากเว้าระบายบ่เนาะน้องเอ้ยคือคนเรานี่ถ้าบ่เจ็บปวดบ่หยังดีนี่บ่มีเรื่องนี้ในใจน้ำตามันบ่ไหลออกมาง่ายๆเดะพี่น้องเอ้ย
ไห้มันก็มีอยู่สองอย่าง
ดีใจ
ไห้ดีใจกับไห้เสียใจ
เสียใจ แล้วก็หาวเนาะ
หานอนก็น้ำตาไหล
<laughs> แต่มันก็คนละอย่างกันเนาะกับหาวนอนพี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้า
เอ้าโอเคเนาะทางบ่ดี
ไปไป
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
โดยโดยสบายดีเด้อ
เจ้าสิไปแล้วบ่ ไปพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวไปถามเราก่อนเนาะ อ่าผู้นี้บ่กินนี่เนาะ ที่อ่าห้องให้กินนี่เนาะสบายดีเอ้ย โดยสบายดีล่ะ เออใส่ลูกเจ้าคนไหนเนี่ย ถามคนบ่
เจ้าสามคน
แม่นบ่บ่นี่
เจ้า
โอ้ สบายดีปะล่ะ เฮ้ เอ่อเฮ็ดหยังอันนี้น่ะนะ
ดิ ดิแคม
บิบิหยังก็
ดิแคม
บิแคน
ลิแคม
ลิแคน
แคม
แขน
แคม
<laughs> หรือว่าหญ้าแหละเนาะว่าไง เออเอ้ยเล่น <coughs> เจ้าบ่ฮ้อนแดดบ่เจ้าคือบ่อยู่ในห่มอหยังเลย
ฮ้อนคือกัน
อืม โดยโดยเอาบักหลาขนมนี่กินบ่ กินเฮ็ดจังไดก่อน
ขอบใจถูก
จับใจ เอ่อเอาอีกละเอามีไปต้ม โดย เอา อันนี้คือสิแม่นผู้หญิงนี่เนาะ
ผู้ชาย
ผู้ชายบ่นี่กะ จะสามคนนี่บ่ลูกเจ้า
เจ้า
อืม ได้โลเท่าไดนี่ไปขายนี่
โลสาวพันกีบ
โลสามพันกีบ เอ่อให้น้อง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  อ่าพี่น้องเอ้ย อันน่ะผัวไปไสซะ
ไปแท้
ไปไสก็
ไปแท้
ไปทางป่าบ่อืม
ไปรับจ้าง
ไปรับจ้าง โดยโดย อันนี้เป็นโรงเรียนบ่อยนะเออ
เจ้า
เออจะซื้อวันนี้ไหนนะ
สาวบุไล
สาวบัวไล
เจ้า
โอ้ เอาเอามาเบิ่งเฮือนเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย <coughs> อืม อืมพี่น้องเอ้ย เป็นโต๊ะเป็นตั่ง อ่าข้าวของที่ นักเรียนนั่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็เป็นกะลานเนาะโอ้อันนี้ถึงว่าบ่มีหม้อง ส้นหม้องอาศัยอยู่ดีนี่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่พี่น้องเอ้ย เออเนาะเป็น กระดานมีหนังสือ
เจ้า
อักษรอยู่พี่น้องเอ้ย
เจ้า
อันนี้ถึงว่ามาอยู่ โรงเรียนคักโรงเรียนเน่ดีเนาะ
เจ้า
มาอยู่ได้เดือนแล้วนี่สาว
ได้สองเดือนแล้ว
สองเดือนแล้ว
เจ้า
เป็นเล็กก็เลยมาอยู่อยู่นี่
มาทำบิดหัน
ใช่ไหม
ย้ายมาแต่บ้านผัวเนาะบ้านบ้านผัวอยู่ท่าโค้งพี่และอยู่พุ่นแล้วก็บ่มีดินบ่มีดอนเฮ็ดได้
อันนี้ละบ้านเจ้าบ่โทษเด้อ
บ้านค่อยนี่
บัดมาพี่ก็บ่มีอีก
มาพี่ก็บ่มีตั้งอยู่นั่นก็ดินเขา
โอ้
ตั้งอยู่ซื่อๆบ่มีของพ่อของแม่ก็อย่างแม่ก็
บัดของพ่อของแม่เด้ซะ
คนบอนเต็มปานใดนะคนงึงงะงะ
โอ้คนบ่ร้อย
เจ้าคนบ่รออยู่นำเอื้อยให้ได้อาศัยอยู่นำเอื้อย
อ๋อ
ข่อยก็เลยย้ายมาอยู่พี่
โดย
อยู่ผัด ไผก็อยากอยู่แม่นบ่และย้ายมาอยู่พี่เซผิดกันแล้วก็
อันดินอยู่ไส
แต่ก้าวว่าย้ายไปอยู่อันอยู่บ้านผัวแล้วก็บ่ถือกัน
อ๋อบ่ถือกันกับพี่น้องทั้งผัว
เจ้าเอ้ยน้องเขาละผิดกัน บ่มีดินดอนอยู่แล้วคือว่าดินดอนหน่วยเดียวเห็นไผก็อยากอยู่เออ
โอ
ปู่ย่าก็เว้าใส่
้
เอ็ดใดก็บ่ถือข่อยแล้วว่าใส่ผัวข่อยเขาว่าไปเฮาเมื่ออยู่บ้านข่อยซะว่าคันบ่มีดินก็ยังได้อยู่บ่อนตั้งเฮือนว่ายังได้อยู่หน่อยๆหั้นนะตั้งบ่เป็นต้องของเฮาหันบ่ได้แต่ตั้งเฮือนอยู่นี่พอได้อยู่เขาให้อยู่อยู่ข่อยว่า
อื
เสือมาอยู่พี่อยู่มาอยู่พี่ก็
ม
อยู่แต่บิดก็อยู่เฮือนเอื้อยเนาะอยู่เฮือนเอื้อยสิเฮิงปานใดแนวเฮาว่า
โอ้ของเอื้อยเนาะ
ลูกก็หลายเนาะลูกเอื้อยก็หลาย
มันก็ บ่ของเอื้อยก็มันบ่คือของเฮาแหละ
เจ้า เจ้าเอ้ยน้องลูกเอ้ยก็หลายเจ็ดแปดคนผัดลูกเฮาอีเด้ผัดยากเลยเนาะเออคอยก็ว่าว่ารวมในบ้านในเมืองเนี่ยว่ามันขออยู่ในโรงเรียนในเด้อเอ้ยน้องเอ้ยว่าตอนนี้ติดขัดแฮงบ่มีเฮือนอยู่เอออยู่ค่ะเว้า
โดย เพราะว่าโรงเรียนนี่มันเป็นโรงเรียนห้างว่าซั่นซะเนาะ
โรงเรียนห้างคนเขาบ่ได้สอนเฮิงเลยเด้เสือมาขออยู่
อืม
เขาบ่ได้สอนเฮิงเลยคันแล้วเฮือนแล้วอันซ่านสิย้ายว่ะย้ายอยู่เฮือนอันนี้ได้หาเงินอยู่หาเงินซื้อข้าวกินแน่ผัดอยากเฮ็ดเฮือนแน่
อืม
บ่มีเงินก็เลยอยู่ไปในนี้ก่อนหมู่ก็ ฟูงคนก็เว้า มื้อใดสิแล้วเฮือนวะ
เว้าหยังอะน่ะ
อยู่แต่ เว้าใส่เฮานี่ อือมื้อแล้วสิแล้วเฮือนหันอยู่แต่ในโรงเรียนฟูงคนพันเออบ่แล้วจักเทื่อว่าสิมางในโรงเรียนนี่เฮาก็อดเอาแหละอยู่ในใจนี่แหละ
เพิ่นอยากให้ออกบ่
เจ้าอยากให้ย้ายออก
อ้าว
ห้องเฮาผัดเฮือนก็ยังบ่ได้แล้วเนาะบ่มีเงินเด้เฮาก็อดเอาหมู่เว้าใส่ก็
อ๋อหมู่เว้าใส่ว่ายามใดสิออกบ่
เจ้า เฮาก็อด เฮาฮู้อยู่ว่าของรวมเนาะเฮาก็บ่ได้อยู่ปื้อคันเฮามันมีเฮือนมีชานไผสิอยากอยู่ในนี้เนาะ
อืมแม่นๆๆๆโดย
ทนลำบากอยู่นี่ไผสิอยากอยู่แม่นบ่ คนซุมรวมก็อยากผิดใจหมู่แล้วหมู่ก็ต้องเว้าแล้วว่าเฮา
แม่นๆ
เฮาทุกข์ เฮาก็อดเอาเฮ็ดอะไร คันเฮามี เฮาอยากอยู่และเฮือนสมบูรณ์แบบมี ผัวและลูกอยู่นำกันเนาะมีความสุขเนาะสิทนลำบากหยัง
อยู่พู้นก็ทุกข์
ทุกข์
มาพี้ก็ถูกคนเว้าใส่อีก
เจ้า เจ้าอยู่พุ่นก็อยู่นำปู่ย่าแต่ว่าอยู่เฮือนภาคนะเฮือนก็จักล่มแล้วอยู่จะพุ่นก็อยู่อยู่เฮือนสามีเนี่ยก็
อื ม
เอ้ยน้องก็เว้าใส่ตลอด แนวเฮาทุกข์เด้ไผสิย้ำเฮาแม่นบ่
โดย
ไผก็อยากด้วยทุกข์เฮาเฮาบ่มีหยัง ก็เลยพาเรามาอยู่ตะพี่ซะอยู่ตะพี่ก็ยังคือเก่าหั่นลี่คำเว้าของคนก็ลี่ได้ก็บ่พ้นแม่นบ่คนผู้อยากเว้าเฮาก็เว้าอยู่ว่างนังค่ำหั้นแหละ
โดย
คันเฮามีเฮา หมู่ยังเจียมแน่เฮาบ่มีไผสิเจียมเฮา
โดยพี่น้องเราก็ทั้งเว้าทั้งน้ำตาพี่น้อง
เฮาบ่ทุกข์
อีหล่าบ่เห็นบ่นี่ลูก จะเห็นเจ้าก็อย่าลือบ่ลูก เอ่อที่แบบแม่นี่กว่าเนาะอ่า อันลูกผู้ใหญ่สุดบ่นี่
เจ้า
โอ้ยเนาะ เพิ่นผัวเพิ่นน่ะไปอันทางป่าพี่น้องไปเฮ็ดเวียก ถูกไทบ้านเว้าเด็กลั่นใส่เนาะเว้าง่ายๆแบบ
เจ้า
เพิ่นเอิ้นว่า เอ่อเอกเปรียบเปรยคำหนึ่งว่าคับ คับกายเนาะ
เจ้า
อยู่ได้คับใจอยู่ยาก
เจ้า
พี่น้องเอ้ยอืม มาอยู่นี่หาใช้ได้สองเดือนพี่น้องเอ้ยก็แม่นอยู่ดอกเพราะว่า
อยู่ เจ้า
เครื่องเข้าของนี่เราก็ยังแบบว่ายังบ่ได้หลายปานใดพี่น้องเอ้ย
เจ้า
อืม เอ้าพี่น้องเอ้ยเพลงอยู่บ่แม่นี่ แม่นบ่เพลง เอ้อ เพลงแม่ดีบ่ เอ้อคำเพลงแม่เอาน้องเปลี่ยนแม่ได้อยู่บ่นี่นะ ได้เจ้าน่ะชื่อหยังนะเจ้านะ นี่หยังนั่นแหละ
สาวกุ้งนางชื่อกุ้งนาง
ทุ่งนาง
เจ้า
อืม จักปีแล้วนะพุ่นน่ะ
เจ็ดปีเลยเจ็ดปีปลายนะ
โอ้กำลังบ่จักหยังพี่น้องกำลังเล่นเนาะ
เจ้า เจ้า
กำลังเล่นกำลังอ่าบ่ฮู้อิหยังอีโหน่อีเหน่พี่น้องตามประสาเด็กน้อย
เจ้า
ใหญ่สุดหรือว่าผู้ใหญ่สุดบ่นี่
เจ้าสามคน
อ๋อสามคน
เจ้า
พอแล้วบัดนี้
เจ้า
เอ่อ เอามาหลายก็เราก็
ทุกข์
ทุกข์นี่แหละพี่น้องเอ้ยทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจเนาะ
หาเงิน เจ้า เจ้า
อืม มีแต่ว่า เพื่อนซาน ที่ว่านั่นน่ะไปไปเบิ่งก่อนเอื้อยไปเดี๋ยวถึงว่าเนาะ
เจ้า ไปแล้ว
ไปไป
เดี๋ยวมาอุ้มมา
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มเอาอุ้มเอาลูก นี่บ่เอ่ยอ๋อไปอยู่ร่มก็ได้เอ่ย
เจ้า
นอนหลังนี่เนาะ
เจ้า
แต่บัดนี้ถามถามแหน่เอื้อย เป็นดินไผอีกบัด
เป็นดินของไอ้น้องทางลุงทางลุงแบบ ผัวเอื้อยคอยนะแบบลุงของลุงทางพุ่นอีกดินของ
โอ้เป็น เป็นลุงของลุงอีก
เออเจ้า
อื มเป็นพี่น้องของลุงผัวไปซั่นซะ
เจ้า พี่น้องทั้งลุงลุงเขาอันนี้นั่นแหละเป็นอาเป็นไอเคย ทางไอ้น้องไอเคยคอย
อืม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  โดย อ้าวโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถามพอรู้เรื่องอ่าคร่าวๆกันแล้ว
เจ้า
อันเฮือนหลังนี้น่ะตั้งมาแต่หึงแล้วบ่นี่
แต่หึงแล้ว
แต่จักเดือนแล้ว
ตั้งแต่อยู่ก็ได้สองเดือนแล้วนี่ ตอนอยู่นั่นก็ได้สองเดือนแล้วปุ๊บนี่มันเข้าสามเดือนแล้วตั้งเฮือนนี่เจ้า
ตั้งเฮือนนี่นะ โอ้ เก้าต้นเนาะ
เจ้า
แม่นหกหกคูณเก้าบ่ ขนาดกว้างขนาดฮอ
แม่นะ แม่แล้ว
พอดีงามพี่น้องบ่น้อยบ่ใหญ่เฮือนซานเรา
เจ้า เจ้า
อ่าดินนี่ยังเป็นของเจ้าอีกอยู่
บองเขา
อ้าวบ่ถือเพิ่นห้าเพิ่นสิไล่ออกไปนี่ ป๊าเอ้ยคือหลังสิบ่ยากสิบ่ฮุบหนีบ่บัดนี้
กะจักและอันนี้กะเสี่ยงอยู่ไปนั่นแหละเจ้าเฮ็ดไปก่อนบ่มีบ่อนอยู่ขมัง
เฮ็ดไปก่อนเนาะ จำเป็นเนาะ
จำเป็น
เฮ็ดใหญ่ไว้ก่อนนะพี่น้องยามเพิ่นไล่มันถึงมากยาก
เจ้า
<laughs> เอ้ย บัดนี้นั่นไล่หยังแหน่บัดนี้อันเฮือนซานน่ะ
ไม่ ไม่ค้างไม่เป็นปูนี่ก็ยั่งไม่ เป็นผาก็ยั่งหมด
บ่ง่ายๆไล่ส่ำนี้บ่
เจ้า
มีส่ำนี้
เจ้ามีสำนี
อื
ยังบ่มีลาย
ม เครื่องใช้อันเครื่องที่เฮือนซานนี่มีส่ำนี้บ่ได้มีอีกแล้ว
เจ้า
หลังกะสีก็ยังบ่มี
เจ้า
อ่าแป้นพี่น้องเอ้ยโอ้ขาดแป้น
ขาดเป็นละ
แล้วก็ขาดสังกะสี โอ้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  เฮือนซานนี่หลังใหญ่ พอสมควรพี่น้องผู้ดีอยู่บ่น้อยบ่ใหญ่ผู้ดีงามเฮือนน่ะ
เจ้า
เออ เฮ็ดมาแต่เฮิงแล้วเราก็บ่ได้
บ่ได้เงิน
อืม
หาเงินซื้อข้าวกินแน่ บัดแล่นหลายอย่าง
อืมยังดีเด้เนาะหาเงินซื้อข้าวกินยังหาเงินในเรือนก็ยัง
มีเงินเจ้า เจ้า
ยังได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
เจ้า
แต่ว่าเก่งเด้อัดเสาเอ้ยมันเป็นได้แน่นี่มันมัน
หาเงิน
<laughs>
เศร้า มันสั้นมันมีโตสั้น
ก็เลยต่อตีนเสาเอา
เจ้า ต่อติดเศร้าเอา
ตีนเสาเอาตัวบ่ได้ซ้ำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า
ตีนเสาพี่น้องเอ้ยตัวนี้มันสั้น
เจ้า
ตัวนี้มันยาว
เจ้า
ไปให้บ่คือกันเนาะ
เศร้าสั้นยาวมันมีตัวสั้นมีตัวยาวแล้วก็ปั๊บ
อื ม
ให้มันถือกัน
อืมๆให้มันซ้ำกัน
เจ้า
เสาบ่ซ้ำกันพี่น้องเอ้ยตายตาย สร้างว่าแท้
กินเลย
เออ ถ้าว่า มีเพิ่นช่วยเนาะ
เจ้า
เอื้อยอยากต้องการตัวใดเร่งด่วนที่ ระหว่างดินกับหลังคาเรือน แป้นถึงเรือน
ต้องการ ไม้แป้นแป้นปู
ดินเด้ซะ
ดินก็ต้องการแต่มันต้องการอยากอยู่แห้งกว่า
อยากอยากนอนอยากมีหม้องนอนก่อนเนาะอืม
อยากนอนเจ้าอยู่ในโรงเรียนหมู่สิเว้าหลายเฮาผัด ยันอดบ่ได้นะ
อื
ใจอยากหายคือกัน
ม ก็จะให้กันเนาะ
เจ้าเออ อยากได้เฮือนก่อน
อืมอือๆ
คันไม่มีหมดทุกอย่างก็ดีมักก็แล้วใจนี่แต่เฮ็ดได้เฮาบ่มีเนาะ
โดย ดินนี่สมมุติว่าเพิ่นสิขายเพิ่นสิขายเท่าใดนี่
จัก
จักแหล้วเนาะเราก็บ่รู้เนาะ
จัก บ่ฮู้นำเขา
เพราะเรามาอาศัยเพิ่นอยู่เนาะ
เจ้าเฮามาใส่เพิ่นอยู่เฮาก็บ่ฮู้จัก จักเขาสิขายจักเขาบ่ได้ขายเฮาก็บ่ฮู้
อืม อืมๆๆโดยโดยพี่น้องเอ้ย อาเนาะสิว่าแนวใด อัน ไผเป็นคนไปหาหญ้า เจ้าไปเองบ่
ไปหาหญ้าไผ
อันที่ว่าเจ้าเกะกี้นี่
เออผัวไปหา
เอาผัวนี่รับจ้างทั่วไปบ่
ผัว เจ้ารับจ้างทั่ว
บ่ได้มีงานประจำ
บ่
เฮ็ดทั่วไป
เจ้า
มีหยังเลาก็เฮ็ด
เจ้า
ประมาณนี้เนาะ
เจ้า
อ๋อ
เฮ็ดทั่วไป เฮ็ดหยังก็เฮ็ดหมด
บ่ได้เฮ็ดเลานี่บ่ได้มีงานเป็นหลักเป็นแหล่งว่าซั้นซะ
บ่บ่มี หาประชาชนธรรมดานี่แหละ
เออ เออ โดยโดย
หาเงินนั่นน่ะก็หา หาหาใส่ข้าวเนี่ยหาใส่อยากเฮ็ดเฮือนนี่แน่อยากให้มันแล้วก็บ่แห้งแหละหาเก็บเท่านิดเท่าน้อยพอสิได้ นี่ก็ได้ซ้ำนี่ก็
จะหาประมาณไม้เฮือนไม้ซานนี่เจ้าจะหาประมาณจักเดือนนี่
โอ้อันนี้ก็หาแต่อยู่แต่พุ่นอยู่แต่เฮือนสามีพุ่นไม่เฮือนไม่ชานนี่
แต่อยู่บ้านพุ่น
เจ้า
แต่คนมาพี่ไม่นี่
เจ้าคนมาพี่
โอ้
จ้างรถเขาคนมาอีก
คนมาแต่ทางไกลพุ่นอีกเนาะ
เจ้า
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
อยู่ในนี่ยังบ่ได้ไม้จักเส้นยังบ่ได้ไม้จักลำอยู่ในนี้
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่พี่ยังบ่ได้หยังเลย
ยังบ่ได้ได้หยังเลย
โอ้ยเนาะ
อยู่ซื่อๆ
อยู่ซื่อๆ
เจ้า
คือว่านั้นบ่อยู่กุ้มอยู่กุ้มกินเนาะ
เจ้ากุม
อีหล่านี่หน้าตาดีเด้นี่เนาะไอ้ลูก
เจ้า
อืม เป็นตาแพงพี่น้องเอ้ย
กินนม
เจ้าน่ะอันแบบไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็ไปบ่ได้แล้วยากลูกเลยเนาะ
เจ้ามันมีผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งอยู่
ถ้าว่าเจ้าเจ้าเจ้าไปก็แม่นผัวอยู่
เจ้า บ่มีไผเอาลูกเลย
อ๋อ
อยู่ผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งอยู่ ขัดไปหมดซองกะปะค่ะเขาให้เออทึก
แม่นนะจักสิปะนำไผแม่นบ่
ให้แหละ เจ้าจักสิปะนำไผ เอ้ยซำนี้ก็ยังบ่กุ้มเอาน้องบ่แพ้
เอาเอาน้องบ่กุ้มบ่อีแหละ
บ่กุ้ม
มันกิน <laughs> เจ้าเลยซะ เอ๊ะเจ้าบ่ลือบ่โอ้นั่นขี้ลือ
โดย <laughs> ขี้ดื้อเอาบ่แพ้
เออแม่นแล้วคนเจ็ดปีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า เจ้า
แต่ก็ต้องฝึกกันเด้อลูกเอ้ย
เจ้า
เด้อ
เจ้า
พอได้อ่าเอา เปลี่ยนแม่เนาะ เบิดได้ไหมน้องดูด ลื้อแฮงบ่ลูก
ดื้อแฮง
เอาบ่เพ่เนาะอืมบัดน้องบ่สองคนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เจ้าโดย โดย
เอาบ่เพ่หรอก ซำๆนี้ก็สิพอใครอยู่
โดย
พูดแล้วสิเอาผู้นั้นบ่อยู่
โดย
คนส่ำกันสิตีกันเองครับ
โดย ดื้อดื้อดื้อนี่
โดยโดย ดื้อบ่
โดย
เจ้าเด้ เจ้าดื้อบ่เจ้า <laughs> อารมณ์คักก็ดีพี่น้องเอ้ย
แม่น อืม
อ้าวบักหละเนาะ
ไปใส่ เจ้า
อย่าดื้อนะลูกเด้อ เด้อเด้ออาบน้ำมานี่
โดย ยัง
เอาไปแล้วว่าสิพาไปอาบไป
<laughs>
อาบบ่
อาบอาบน้ำโหยพุ่นเนาะอ้ายเนาะ
น้ำห้วยอืมเจ้านี่เป็นเป็นคนลาวเทิงบ่หรือว่าผู้ไทย
เจ้า ยังบ่ เราเทิง
ลาวเทิงเนาะ
เจ้า
อืมอืมอืม เป็นทั้งคนชนเผ่าลาวเทิงพี่น้องเอ้ย ลมลูกสี่เอ้ยลูกสามคน
เจ้า
อ่าอาศัยโรงเรียนอยู่ อาศัยโรงเรียนอยู่ ไล่อ่าเฮือนซ่านหลังนี้ก็ ไล่ตั้งแต่อยู่บ้านผัว อ่าไม่ตอกบ่พอเนาะทำเป็นไปได้อยากได้หม้องอยู่หม้องซนหม้องเซาก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราอยู่หั่นก็ อ่า ถือเพิ่นเว้าพื้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากให้ออกว่าซั่นซะเนาะ ถึงเป็นตารางที่เราก็โอ้ยพี่น้องจักสิไปอยู่ไสว่าซะ อ่าเอามีแต่ว่าเด้อเด้อนะเฮาอ่าพอได้ซอยปลาเด็กไปนัวก่อนนำมื้อนี้เด้อ
เจ้า
อ่ามีแต่ว่าอ่า บุญไผบุญมันเนาะ
เจ้า
อ่าก็ขอให้เอื้อยเป็นผู้โชคดีนำหมู่นี่เด้อซะเด้อเนาะโดยเนาะ
เจ้าขอบใจหลายๆเด้อที่ดลศาสตร์แน่
โดยเนาะ
เจ้า
<laughs> อย่าลือเด้อ เลยเถอะ เลยเอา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 เอ้ยพอได้ซื้อไปได้แบ่งนัวกินนะเอ้ยเนาะ
ใจขอบใจ เจ้า
จังว่ากันเดี๋ยวลำหน้าดอมในเด้อ
เจ้าเจ้า
อ่ะสบายดีก่อนเด้อเด้อสู้ๆสบายดี
สวัสดี
เลยพี่น้อง เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่ยาวก็ได้ สัมภาษณ์เรียบร้อยพี่น้องกันเนาะที่ไปที่มาก็น่าสงสารอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย คือเราอธิบายกันเนาะเพราะว่า ทาง เราอยู่เราอยู่ดิน คนอื่นอีกพี่น้องแล้วก็เพื่อนซ่านนี่ก็อยู่อ่าโรงเรียนพี่น้องเอ้ยโอ้ตึกแถวบ้านเพิ่นบ่ เหยียดยำใส่เหยียดยามจนน้ำตาหลั่งไหลพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตาพ่อแม่พี่น้องที่ตนสงสารเนาะก็ ก็ เด้อตนเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องเอ้ยพบพ้อกับบ่ยาวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ่ยาวต้องได้ขอจบคลิปปิดคลิปลงเพียงแค่นี้เด้อขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดี